สวัสดีครับพบกับผมนะครับเบย์บอยนะครับจากช่องตระกูลแมงฟิล์มนะครับ วันนี้นะครับก็จะมีผ้าป่านะครับเป็นการปิดท้ายนะฮะ FC นี่ครับ นะครับเดี๋ยวผมจะนะครับร่วมบุญด้วยนะครับนะในการติดผ้าป่าในครั้งนี้นะครับผม
มี FC จะ
นะ
ร่วมด้วยนะลงคลิปไปเผื่อ
นะครับเดี๋ยวเรานะฮะ เดี๋ยวผมจะให้ลุงหว่างช่วยถือกล้องให้นะครับผม นะครับลุงหว่างเนาะนะครับเดี๋ยวช่วยถือกล้องให้ผมหน่อย
โอ้ครับผม
นะครับ
ขายอะไร
ใช่ใช่
ต้นอะไรต้นมะป่าเหรอ
ใช่ครับเดี๋ยวผมจะติดผ้าป่านะครับแล้วก็
ครับ
นะครับ ทางผมนะครับมี FC ช่วยเมื่อวานเจอเมื่อวานไอ้ตรงตั้งซุ้มน่ะ
โอ้ ฮะ
เขาฝากทำบุญมา500 บาท
โอ้ดีมากเลยขอให้มีความสุข
นะครับ ก็คือ คลิปเนี้ยผมก็ทำบุญให้แล้วนะครับมาไปถือให้ผมหน่อยครับ ครับผม
อ่า
500 บาทนะครับ
ครับ500 บาทนะ
สาธุบุญด้วยเนาะ
ครับสาธุบุญนะครับ FC ก็ได้ทำบุญร่วมกันนะครับ FC
อันนี้เป็น FC นะเมื่อวาน เขามาเจอผม แล้วเขาก็ฝากเงินทำบุญมาเขาบอกว่าเขาไปธุระ
อ๋อ ครับผม
ไม่สามารถที่จะมาร่วมบุญได้
ครับผม
ผมก็เป็นสะพานต่อให้นะครับ
ครับผม
ครับผมก็สาธุนะครับผม
คุณลุงก็มาร่วมต่อ ต้นผ้าป่านะฮะ
อีกรอบนะครับผม
แล้วก็แมงก็ทำบุญนะวันนี้ ผ้าป่าผ้าป่า
เฮ้ยเดี๋ยวผมติดรถสีปลาย
ครับ
ท่านใดที่ร่วมแล้วนะครับ
เอาที่สูงหน่อยได้นะ
ได้ครับได้ครับ
มีความสุขความเจริญนะครับความเจ็บจะได้ ความไข่ก็ยังมีนะครับ
นี่ครับผม นะครับได้แล้วครับสาธุบุญนะครับ
ครับ
ก็เดี๋ยวอันนี้ของแมงกะบี้ครับ
ฮะ
นี่ของแมงกะบี้เอง
โอ้
ร่วมบุญด้วย
ครับครับครับ
เดี๋ยวผมติด 200ครับ
นี่ของแมงกะบี้ ครับผม
เอาเท่าที่มีเนาะ
ครับครับเอาเท่าที่เรา
เท่าที่มี
มีอ่ะ
สาธุบุญ
ครับนี่ก็แมงกะบี้นะครับทำบุญ ร่วมกันแล้วนะครับ FC นี่นะครับก็ขอให้ FC ทุกคนทุกท่านนะครับอยู่ดีมีความสุขมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกคนนะครับ ขอบคุณ FC ทุกคนนะครับ
ครับ
ครับ
ก็ร่วมอนุโมทนาบุญด้วยกันครับผมได้ครับได้ครับ อ๋อนะครับผมเดี๋ยวผมถ่ายแม่นะครับ นะครับ นะครับ FC ก็มาติดนะครับผ้าป่าด้วยคนนะครับผมนะสาธุบุญนะครับสาธุบุญด้วยนะครับผม ครับผม ครับ
น้องอันนี้ไม่มา
ใครเอ่ย
น้องเอ็มเด้อ
ไปกรุงเทพครับผมไปกรุงเทพ
แม่ดูตลอดนะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ ครับผม นะครับ วันนี้เป็นไงบ้างครับเราอิ่มบุญอิ่มใจกันเนาะ
ครับโอ้มีความสุขมากเลยนะครับตั้งแต่เมื่อวาน
ใช่ครับมันมีความสุขเนาะ
<laughs> ตั้งแต่เดินทางมา
ตั้งแต่เดินทางมาแล้วเนาะ นะครับ
ตั้งแต่เริ่มต้น
ครับผม
มีความสุข
ก็นะครับการติดพุ่มผ้าป่าเนี่ยนะครับไม่จำเป็นจะต้องติดอันบนสุดนะครับเพราะว่าอยู่ที่เจตนาของคนทำบุญ นะครับ เพราะว่าถ้าเราคิดจะทำบุญแล้วเนี่ยเราไม่ต้องหวังอะไรแล้ว เราติดไปเลยเราใส่ไปเลยนะครับ FC การที่แบบว่าสูงหรือต่ำนะครับไม่ใช่เกณฑ์ตัดสินนะครับผม นะฮะตัดสินที่เจตนานะครับแล้วก็ อยู่ที่ความตั้งใจนะทุกคนนะครับมาก็ร่วมสาธุบุญด้วยนะครับ FC นะครับสาธุนะครับผม
<laughs>